ผมได้เดินทางไปอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมเดินทางมาที่นี่ อำเภอพิมายมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจหลายที่นะครับ หนึ่งในนั้นที่ผมเดินทางไปเที่ยวก็คือที่ปราสาทหินพิมาย สวนไทรงาม และทุ่งสำริด ผมเข้าพักที่รีสอร์ทเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับ กลางเมืองพิมาย ช่วงกลางคืนก็ไปเดินที่ตลาดไนท์กลางคืนนะครับ แต่ว่าวันนั้นโชคร้ายไปนิดหนึ่งฝนฟ้าตกก็เลยไม่ได้เดินท่องเที่ยวอะไรมาก ขากลับผมได้แวะเข้าไปเที่ยวที่อนุสาวรีย์วีรชนผู้กล้าแห่งโคราชนะครับ ที่ทุ่งสำริด สถานที่แห่งนี้สร้างเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของชาวโคราชนะครับ เมื่อประมาณ สองร้อย ปีที่แล้ว มาถึงเมืองโคราชแล้ว พลาดไม่ได้ที่จะต้องไปกราบเท้าย่าโมนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว